เร็วว่ายนานแล้ว
หยิ่นวอร์ไหว้รอนานแล้ว โอเค
ปืนรักนักปืนเกลียว
ปีน
ปีนรักนักปืนเกลียว
มือมึงก็ดูรูปหน้าปกด้วยมึงจะปืนรักอะไรมันก็ต้องปีนแล้วเปิดหน้าผาจำลองมาขนาดนี้
เอาใหม่
ไม่มีใหม่แล้วเอาลงเลยแหละ
ปีนรักนักปีนเกลียว
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้าน WxY EP 8 ค่ะ
ใช่ EP 8 แล้ว ปีนรักนักปีนเกลียว ปีนเขาแน่นอนดูจากชุดแล้วก็
สถานที่
สถานที่นะคะ โอเค แต่ก่อนจะไปดูเนี่ย มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์เราเว้ยว่า
อะไร
WxY เนี่ยเขาจะทำซีซั่นละ 10 EP
รอใกล้จบแล้วเหรอ
ใกล้จบแล้วหลังจากนี้เราจะ react <laughs> ถ้ามีโอกาสอยากให้เขาทำอีกนะ เพราะว่าการไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมันสนุกดี
เขาก็มีที่เขาไปออกหลายรายการอยู่ก
ใช่ใช่
็
เราต้องตามใช่ไหมเราต้องตาม
เดี๋ยวหาดู
อ่ะ โอเค งั้นเราไปดู WxY EP 8 เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับรายการ W X
วายครับผม
Y ครับผม intro มา เดี๋ยวรอ intro จบก่อน
เอา เป็นโปรดิวเซอร์เองสั่งได้
วันนี้นะครับต้องบอกว่า
ดูจากชุดก็รู้แล้วว่าเรามาทำอะไรกัน
มาตีแบด
ใช่ อ่ะ
ดูจากนี่นะครับ ก็รู้แล้วว่าเราจะมา เช็ดกระจกนะครับ <laughs> สะอาดใช่
เราจะมาปีนเขากันเนี่ยเราอยู่ที่ไหนนะ
ใช่ครับกับอยู่ที่ Urban Playground Climbing นะครับ
ครับผมถ้าถามถึงประสบการณ์การปีนอะเคยทำอะไรมาบ้างปีนอะไรมาบ้าง
โอ้ย ผมเคยแล้วปีนแล้วครั้งหนึ่งใช่เมื่อนานแบบนานมาแล้ว
อ๋อ สิ่งที่ผมถนัดที่สุดในการปีนคือปีนเกลียวเลย
ปีนไหม เอาก็มาดิวะเอาก็มาดิวะ
มาเลย
อย่าทำ
สิ่งที่ผมชอบปีนที่สุดก็คือปีนโตนะครับหิวเลย
ปีนโต
เอาจริงๆแล้วการต่อยมวยอ่ะคนที่ตัวเล็กอ่ะกว่าจะได้เปรียบนะ
ได้เปรียบนะ
แกล้งต่อยแกล้งต่อยหนึ่งสองสาม
ไม่ต่อย ไม่เหมือนกัน
ไม่เรียกแกล้งนะ ไม่เรียกแกล้ง
มาดิ
น้อยเขารักของเขา
สรุปจะทำอะไรนะปีนเขานะ
ปีนผาครับ
เอาไม่ได้ปีนกันนานแล้วเกือบ 30 ปีที่แล้วอ่ะก็เลย
น้องวอใส่แหวนที่นิ้วนางด้วย
เอ้ย
อยากเชิญโค้ชเข้ามาสอนหน่อยเรื่องอุปกรณ์
คือตั้ง แต่ชาติที่แล้วอ่ะเราไปปีนกันบ่อยมากตั้งแต่ชาติที่แล้วอ่ะเราไปปีนกันบ่อยมาก
กูจะมาถึงไหนได้เด้อ
เราดูผาแล้วเราคิดว่าเราถนัดผาไหนสุด
คือได้ผมเลือกนะผมขอผานี้แบบไม่ใช้เชือก
ไอ้ยะ
ผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าแค่เนี้ยผมกระโดดไปก็ถึงแค่ผมอย่างนี้เลย
อุ้ยพอแล้วให้เขามาสอนดีกว่าปีนจริงๆจังๆต้องไม่เรียกเหรอ
สอนเหรอเออได้เดี๋ยวไปเรียกมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ยะ รับบทอาจารย์
ผมเป็นอาจารย์ที่มันจะมาสอนปีนผาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ก่อนอื่นต้องขอให้อาจารย์แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเนิร์ดนะครับผมเป็น staff ดูแลเรื่องการปีนหน้าผานะครับผม
อ๋อบ้านอยู่ไหนครับพ่อแม่ชื่ออะไรครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นเนี่ยเราก็เริ่มปีนเก่งแล้ว
ปีนแล้วเริ่มปีนแล้ว
เริ่มปีนเก่งแล้วนะแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้นี่มี
อ่ะ
มา
อะไรบ้างล่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาปีนหน้าผากันเนาะเราจะปีนขึ้นที่สูงนะจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้คือตัวนี้นะครับ harness นะครับผมเอาไว้เกี่ยวเชือกนะครับ
ฮาเนส
เพื่อความปลอดภัยสำหรับคนปีนนะครับผมคนใส่กางเกงเลยอ่ะเท้า
ใส่เลยใส่เลย
ใส่ได้เลย อันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ผิดมันจะดึงขึ้นไม่ได้
อันนี้คือวิธีที่ผิดอันนี้ผมรู้เพราะว่าผมจะทำให้ดูไงว่ามันเป็นวิธีที่ผิด
วอเอ้ยวอ
แล้ววิธีที่ถูกทำยังไงอะ
โอเคดูแล้วดูแล้วนี่ผมเลื่อนเลยผมเลื่อนเลย
นี่คือวิธีที่ถูก
ถูกแล้วข้างนี้
กูว่ากูไม่น่ารอดว่ะ
ว้าว แขนกุดบอย
โอ้ยโอ้
คือวอ วอมีกล้ามหนา
นี่คือพร้อมนะครับที่เหลือก็แค่เปลี่ยนรองเท้าก็เริ่มปีนกันได้เลย
เนาะ
ทำไมต้องใช้รองเท้าแบบนี้ครับ
อันนี้จะเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับการปีนหน้าผาโดยเฉพาะนะครับ
โดย
คือนอกจากพื้นยางจะแข็งกว่าแล้วก็มันจะใช้ปลายเท้าจิกได้ดีกว่ารองเท้าผ้าใบทั่วไปเนาะ
โหแย่งสายตามากสุด
ถ้าเราใส่รองเท้าทั่วไปเนี้ยเราจะปีนได้ไม่ดีเลยเหยียบแล้วมันก็จะลื่นบ่อย
เท้าผมเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ เป็นไก่เลยอ่ะ
ก็รู้แหละว่าต้องเล่นแต่ก็ โอเคฮะแล้วนอกจากการแต่งกายแบบนี้แล้วเราควรเตรียมอะไรอีก
นอกจากนี้ก็มีผงแมกนีเซียมนะครับซึ่งเราจะติดไว้ข้างหลังคนปีน
อ๋อ
ผงแมกนีเซียม
ใช่เวลาใช้ก็คือเราจะใช้มือ
ก็คือแบบหน้ากล้องไงเดี๋ยวหน้ามืด
ล้วงเข้าไปบีบจะทำให้เหงื่อ จะทำให้
เราก็มา
เหงื่อเราแห้งที่มือ
ไม่เดี๋ยวแสงมันตกเราก็ต้องแบบ
แสงมาตกแล้วก็
รับแสงหน่อย
คือ
เราจะติดไว้ด้านหลังนะ
ครับ
ครับ
พร้อมไหมครับผมพร้อมแล้วเราจะไปด้านล่างกันเลย
กูเหนื่อยแล้วอ่ะ
ได้เลยครับ
มาเนี่ยฮะ
กูบอกรีบๆไป
มาเนี่ยเย่ come on let's go
เฮ้ย เราแบบโดดแล้วก็ตัดไปที่หนึ่ง
อ่ะได้ สี่สามสอง
อาจารย์ก็ต้องมาท่านี้ด้วย
นะครับ อาจารย์ไม่ได้โดด
โอเคฮะ
มา นี่เดี๋ยวพี่จะพามาปีนกับเครื่องตรงนี้เขาเรียกว่าเครื่อง auto belay นะครับจะเป็นเครื่องที่คอยดูแลความปลอดภัยคนปีนเวลาที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้ตัวล็อกตรงนี้
ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกัน
locking ตรงนี้นะครับเข้ามาเกี่ยวที่ belay loop ตรงนี้นะครับอย่าไปเกี่ยวที่ตรงอื่นนะครับไม่เกี่ยวที่ตรงนี้เท่านั้นเนาะไหนใครจะปีนก่อนใครจะปีนก่อน
แพ้ได้ปีนหรือชนะได้ปีน
แพ้ได้ปีนก่อน
มาเดี๋ยว
หนึ่งสอง
นี่อยากจับละสิ
ที่การใช้นะครับ
อยากจับละสิ
เราต้องทำการเปิด locking ก่อนเนาะ
ครับ
คือจะมีการดึงลง
ดึงลง
ก่อนนะ ถ้ามันหมุนมันหมุนไม่ได้เลยดึงลงหมุนแล้วก็พับ
ได้ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มาคลิปได้เลย ทุกครั้งหลังจากที่เราคลิปเสร็จแล้วนะครับให้เราเช็คก่อนว่ามันล็อกแล้ว บีบได้เลยเดี๋ยวลองบีบมันดูเห็นไหมนะคือ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
จับอะไรอ่ะ
รู้สึกมันรัดครับ
พร้อมไหม
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เฮ้ยสบายมากไอ้น้อง
เวลาที่เราจะลงนะครับถ้าเราอยากจะลงปีนไปถึงข้างบนแล้วเวลาจะลงเราแค่ยืนตรงๆแค่ปล่อยสองมือไม่ต้องกระโดดไม่ต้องฉีกตัวมาเลยแค่ปล่อยสองมือเอ็นตัวมาด้านหลัง
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาเลยฮะ
เฮ้ยสบายแข็งแรง โอ้ยเก่งนะเนี่ย
เอ๊ะผมติดอยู่บนนู้นใครจะไปช่วยผม
โอเค
โดดลงมาเลยเหรอ
ปล่อยแค่มือครับปล่อยมือปล่อยสองมือ ยืนตรงๆยืนตรงโอเค เอามือผลัก เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ว้าววาบวิวมากเลยมันวูบวาบเลยขอบอก
อยู่
หัวใจผมเต้นผิดจังหวะครับเขาบอกว่าเครื่องนี้คนใจไม่ปกติเล่นไม่ได้เนาะ เอ้ยน่าเสียดายจังเลย
เสียดายจังเลย
แค่เอาอันนี้ออกมือยังสั่นเลยนะ
ผมบอกทริคให้ไหมเทคนิคที่ดีที่สุดเลยคือเนี่ยกำแป้งไว้แล้วคุณจะไม่เสียวเลย
ทำไม
กำแป้งไว้แล้วก็ทาตา
โอเค
คือภาพมันจะมัว แล้วคุณก็จะไม่มองไม่เห็นข้างล่าง
จริงจังวะเนี่ย
สู้ๆ
ผมไปยัง
แค่ขามันอ่อนนะเนาะ
เอาดิ ไปเลย
กลัวความสูง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคนไม่เคยก็ที่มากลัวนะ ทำไมเหมือนขึ้นง่ายจังเนาะ
อย่ามองอย่ามองลงมา
กลัวความสูงเหรอ
น่าจะกลัว
โอ้มันสูงมากเลย
ขาซ้ายขึ้นเหยียบสีแดง
ไอ้ผมลงยังไงอะเอ๊ะลงไม่ได้อะผมค่อยปีนลงไปได้ปะผมจับเชือกได้ปะไม่ได้อะไม่กล้าไม่ได้อะไม่กล้า
เขาบอกว่าให้ปล่อยมือไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยแบบ
ปล่อยมือแล้วขาถีบเลย
มารับเลยดิ
อะไรกูยืนอยู่ตรงนี้ ปล่อยขาปล่อยมือพร้อมกันหนึ่งสอง
ระวังหน้ากระแทกลูก
สอง
โอ้ยขามันอ่อนมันหมดแรง
เฮ้ยเมื่อกี้มันก็แค่
เก่ง
มา
เป็นการซ้อมเปล่าวะ
การแสดง
เข้าใจ
สั่น มันสั่นจริง
ซ้อมกันเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้แค่ซ้อมคุณมาดูป้าย 5A คือ ง่ายที่สุดถ้าเกิดมันจะยากไปอีกก็จะเป็น B แล้วก็ C
แล้วเมื่อกี้เราซ้อมปีนอ๋อเราปีนง่ายสุดเหรอแล้วเมื่อกี้ปีนง่ายสุด
ใช่เราปีน A ก็ คุณพร้อมจะรับกติกาการแข่งขันหรือยังครับ
แต่ก็ขึ้นได้เราก็เก่งนะครั้งแรกอะ
มาเลยครับ
กติกามีอยู่ว่าเราจะไปปีนไปแล้วทีมงานเนี่ยก็จะแปะสติกเกอร์เอาไว้ใครเก็บสติกเกอร์มาแปะตัวเองได้มากสุด
ใช่
คนนั้นชนะแต่ถ้าเกิดทำสติกเกอร์หลุดเนี่ยก็คือไม่
ทีมงานก็
ก็ต้องขึ้นไปปีน
ได้คะแนน
ความยากอยู่ที่สองมือยากอยู่แล้วนะยังต้องเอาสติกเกอร์มาแปะด้วยมือเดียวอ่ะโอ้โหเว้ย
ก็ทีมงานก็ต้องขึ้นไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง อ๋อให้พี่คนนี้ขึ้นไป
โอ้ยอันเล็กนิดเดียว
พร้อมมาเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจแข่งกันดีกว่าครับผม
แทบไม่เห็น
มันก็จะแกะยากอะเนาะเราแกะยากก็เหลือมือข้างเดียวมือ
เก็บหัวใจ ของผมนี่จะเป็นฝั่งนี่เลยครับสีแดงดำ
ของผมจะเป็นสีเหลืองน้ำเงินครับ
อยู่
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วหัวใจของนายอยู่ไหน
หัวใจของเราก็อยู่นี่ไง ใจของเราก็อยู่นี่ไง
หยินมันต้องเล่นอะหยินมันต้องเล่น อ๋อ1 นาที
1 2 3
เฮ้ยหยินก็ทำได้
โอ้ย
โอ้โหโคตรเหนื่อย
แกะยากอยู่นะ
ก็นั่นน่ะมันเล็ก
เล็กด้วยอ่ะ
โอ้โหเหนื่อยอยู่นะ
น่าจะเอา Post-it อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แกะไม่ออกวะ เออมันแกะยากจริงก็เนี่ย
โอ้ มันแกะยากอะ
แล้วผู้ชายด้วยความผู้ชายไม่มีเล็บอะ
โอ้โห แกะไงอะ อ้า เฮ้ย ได้ครึ่งเดียว
โอ้ไม่กล้าปล่อยแล้ว
วอ ดูข้างหลังวอโคตรแมนอะ
โอ้3 2 1
อ๋อมันเป็นสติกเกอร์ของ
เหมือนเดิมอ่ะแบบ
เออส
กัน
ดูดิมือผมสั่นแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรตลอดเลย
ติกเกอร์วาเลนไทน์อะ
คือผมเกือบ แบบมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบ เสียวอยู่นะแต่ว่าสนุกดีครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 10
เอ้ย1 2 3 4 8 9 10ครับ
10ครับผม
เท่ากันเหรอ
เออ
อ่ะเห็นแก่ความพยายามเขาครับเขาเป็นคนกลัวความสูงครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาให้ใจอะเฮ้ยเขาให้ใจอะเขาให้ใจเขาให้ใจ
ทำเป็นเล่น
แต่ว่าเขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่านับถือใจมาก
ใครกลัวความสูงวะไอ้ผมลงยังไงอะเอ๊ะลงไม่ได้อะผมก็ค่อยปีนลงไปได้ปะผมจับเชือกได้ปะ
เอาจริงๆเก่งมากนะถ้าเกิดสำหรับคนกลัวความสูงแล้วมาเล่นอย่างเงี้ย
ครับครับ
ว้าวว้าวนายสุดยอด
ลืมแล้วครับ ดีมากไอ้น้องขอบใจมาก ขอบใจมาก อ่ะ ก็ ให้ผมชนะ
ได้
ดีแล้วครับ เย่ขอชนะบ้างจ้า โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป
เราก็ชนะใจตัวเองได้เนาะเขาขึ้นได้
ใช่ครับ
ปีนเล่นกันอีกดีกว่า
เดี๋ยวจะไปเก็บหัวใจข้างบนต่อครับยังเหลืออีกประมาณ400ดวง
มี GoPro ที่ติดอยู่ข้างบนด้วยนะ
นี่ต้องไปเก็บด้วย
แต่เมื่อกี้เหมือนเขาไปติดบนนู้นอีกอัน
โอ้ย ไม่เอาติดไว้นั่นแหละตลอดไปก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณสถานที่ The Racket Club นะครับที่ได้ให้เรามาร่วมสนุกมาปีนผาอย่างนี้ต้องบอกว่าเสียตังค์เท่าไหร่นะ
แค่วันเดียว
แค่วันเดียวอะ
เล่นได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปีนผาสนุกเกอร์ตีแบด
เล่นได้ทุกอย่างเพราะว่า ฟิตเนสก็มียิม่เล่นบาสอะไรครบหมดสามารถสนุกได้ทั้งวัน
ยิม ตางๆสระว่ายน้ำ ครับผม
คุ้มมากครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้รายการ
W
X Y ต้องลาไปก่อนนะครับผมก็อยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์
ครับผม คอมเมนต์มานะครับ
ใช่ยังไงก็ฝากติดตามที่
ช่อง Rookie Thailand นะครับทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กดแชร์
กดแชร์ด้วย
กดไลค์ นี่เอาไปยังไงอะ
อ่ะพี่ โอ้ยตรงนั้นน่าได้อยู่
ไปพี่
เก่งเลยเก่งเลย
เก่ง
เก่งเลยเก่งก้าว
ก็ปกตินะ ไม่ได้จะเก่งนะแบบมันเป็นธรรมชาติ
จบไปแล้วสำหรับ WxY EP
7
ไม่ใช่
8
รู้เลยว่าจะถ่ายอันเดียวกัน
8
อ่ะ8แล้วนะคะอ่ะใกล้ละใกล้ละเพราะว่าเขาบอกว่าซีซั่น1ซีซั่นเนี่ยเขามี10เนาะ
อันนี้คือซีซั่นหนึ่งเหรอ
ซีซั่น1
อ๋อ
หยิ่นวอร์ก็เพิ่งมีผลงานโอเคไว้เดี๋ยวมีอะไรที่น้องไปออกรายการหรือว่าอะไรน่าสนใจนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปตามทำกันแต่ขอเป็นคลิปสั้นๆ <laughs> เป็นคลิปสั้นๆน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวเราตามทำกันโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ